เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์อะไรสักอย่างลงไป แล้วกด Enter เนี่ย เบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงระบบที่เหมือนจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของอินเทอร์เน็ตทั้งโลกเลย ซึ่งก็คือ Domain Name System หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า DNS นั่นเองครับ เอาละครับคำถามง่ายๆ นี้เลยคือสิ่งที่เราทุกคนทำกันอยู่ทุกวัน แทบจะทุกชั่วโมงเลยด้วยซ้ำซึ่งเบื้องหลังที่มันดูเหมือนกับเวทมนต์เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการทางตรรกะที่ โอ้โห น่าทึ่งมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไง นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ทางซ้ายเนี่ยคือภาษาที่มนุษย์เราเข้าใจ www.google.com จำง่าย พิมพ์ง่ายใช่ไหมครับ แต่ทางขวาเนี่ยสิครับ คือภาษาที่เครื่องคอมพิวเตอร์เขาใช้คุยกัน เป็นชุดตัวเลขยาวเหยียดที่เรียกว่า IP address ซึ่งแน่นอนว่ามันจำยากมาก ไม่เป็นมิตรกับเราเลยแม้แต่นิดเดียว ไอ้ปัญหาเรื่องตัวเลขนี่แหละครับ มันคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยของการท่องเว็บในยุคแรก ๆ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าไม่มีวิธีแก้ปัญหานี้ที่ดีพอ ป่านนี้อินเทอร์เน็ตก็คงไม่มีทางใช้งานง่ายเหมือนทุกวันนี้แน่ ๆ แล้วคำถามก็คือ เราแก้ปัญหานี้กันยังไงล่ะ ให้ลองจินตนาการภาพตามนะครับว่าถ้าไม่มีระบบแปลภาษาที่ว่านี้การเข้าเว็บแต่ละทีมันจะเหมือนกับการที่เราต้องมานั่งเปิดสมุดโทรศัพท์เล่มหนาๆเลย คือเราต้องจำชุดตัวเลขยาวๆของทุกเว็บที่เราอยากจะเข้า ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในความเป็นจริง เราไม่ต้องมานั่งจำอะไรแบบนั้นเลย ก็เพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันมีนักแปลภาษาสุดอัจฉริยะ ที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลังให้เราตลอดเวลา เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับฮีโร่ของเรากันดีกว่า เจ้านักแปลที่ว่านี้ก็คือ Domain Name System หรือ DNS นี่เองครับ หน้าที่ของมันพูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการเป็นสมุดโทรศัพท์ของอินเทอร์เน็ต คือมันจะคอยแปลชื่อเว็บไซต์ที่เราจำง่ายๆ ให้กลายเป็น IP address ที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ ง่ายๆ แค่นี้เลย แต่สำคัญมากๆครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้กระบวนการแปลภาษานี้มันทำงานยังไงกันแน่ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ อยากให้ลองนึกภาพตามว่า เรากำลังจะเข้าไปหาหนังสือเล่มหนึ่งในห้องสมุดที่ใหญ่มากๆ ขั้นตอนการทำงานของ DNS เนี่ยมันคล้ายกันแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ พอเราเดินเข้าห้องสมุดไปปุ๊บ คนแรกที่เราจะไปหาก็คือใครครับ ก็ต้องเป็นบรรณารักษ์ใช่ไหมครับ ในโลกของ DNS เนี่ย บรรณารักษ์คนนี้มีชื่อว่า DNS Recursor เขาคือคนที่เราจะเดินเข้าไปบอกว่า พี่ครับ ผมอยากได้หนังสือเล่มนี้ หรือก็คือเรายื่นชื่อเว็บไซต์ที่เราต้องการไปให้เขานั่นเอง พอได้ชื่อจากเราไปแล้วบรรณารักษ์ก็จะเริ่มทำงานทันทีครับ เขาจะวิ่งไปที่ดัชนีหลักของห้องสมุดก่อนเลย ซึ่งก็คือ root name server เจ้าดัชนีหลักเนี่ยมันยังไม่รู้หรอกครับว่าหนังสือเล่มนั้นอยู่ตรงไหนเป๊ะๆ แต่มันจะบอกได้ว่า อ๋อ หนังสือแนวนี้ต้องไปที่แผนกนั้น ชั้นนั้นนะ เอาละครับ พอไปถึงชั้นที่ถูกต้องแล้ว บรรณารักษ์จะก็เริ่มมองหาชั้นหนังสือที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อย่างเช่น ชั้นหนังสือหมวด .com หรือชั้นหนังสือหมวด .net ซึ่งนี่แหละครับ คือหน้าที่ของ TLD Name Server ตอนนี้เราเข้าใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้ว และแล้วในที่สุด บรรณารักษ์ก็เจอหนังสือเล่มที่เราต้องการบนชั้นวางครับ จุดนี้แหละครับคือ Authoritative Name Server มันคือแหล่งข้อมูลสุดท้าย เป็นเหมือนตัวหนังสือเองเลย ที่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดว่า IP address ที่เราตามหาเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้สรุปการเดินทางทั้งหมดอีกทีนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ 1. เราถามบรรณารักษ์หรือ Recursor 2. บรรณารักษ์ไปดูที่ดัชนีหลัก หรือ root server เพื่อหาว่าต้องไปชั้นไหน 3. พอไปถึงชั้นหนังสือ หรือ TLD server แล้ว ก็จะหาตัวหนังสือจริง ๆ ก็คือ authoritative server และสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ก็ได้คำตอบ ได้ IP address กลับมาที่เบราว์เซอร์ของเราเป็นอันจบกระบวนการค่ะ ฟังดูเหมือนหลายขั้นตอนใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมากๆ ในเสี้ยววินาที แต่ลองนึกภาพตามนะครับว่า ทั่วโลกเนี่ยมีคำขอแบบนี้เกิดขึ้นเป็นล้านล้านอาจจะพันล้านครั้งต่อวินาที ดังนั้นทุกมิลลิวินาทีมีค่ามาก ถ้าทุกครั้งต้องมาวิ่งถามครบทั้ง 4 ขั้นตอนแบบนี้ตลอด อินเทอร์เน็ตคงจะช้ากว่านี้เยอะเลยครับ แล้วมันก็มีปัญหาจริง ๆ นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพอะไรเลยเนี่ย การค้นหาที่มันซับซ้อนหน่อย อาจจะล้มเหลวได้ถึง 2-3 ครั้งกว่าจะสำเร็จ ซึ่งไออาการนี้แหละครับ คือสาเหตุของเว็บหมุนติ้วติ้วหรือเว็บโหลดช้าที่เราเจอกันบ่อยๆ นั่นเอง ทีนี้แล้วระบบมันแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะ โชคดีครับที่ระบบ DNS เนี่ยมันฉลาดมันมีทางลัดอยู่ในตัวครับ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากก็คือ caching หรือพูดง่ายๆคือการจดจำคำตอบเก่าๆเอาไว้ ถ้ามีใครเคยถามชื่อเว็บนี้ไปแล้ว ครั้งต่อไปก็ตอบได้ทันทีเลย ไม่ต้องวิ่งไปหาใหม่ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีอีกเทคนิคที่เรียกว่า DNS forwarders อันนี้ก็คือการตั้งค่าให้ส่งคำถามที่เราตอบไม่ได้ ต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์สาธารณะที่เรารู้ว่าเก่งแล้วเร็ว ตัวอย่างที่ฮิตที่สุดเลยก็คือ DNS ของ Google ครับ ที่เลข 8.8.8.8 ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยให้เราได้คำตอบกลับมาเร็วที่สุดนั่นเอง เอาละครับ พอเราเข้าใจวิธีการทำงานของมันแล้ว ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันหน่อยดีกว่า ว่าทำไมไอ้ระบบที่มันทำงานอยู่เงียบๆเบื้องหลังอย่าง DNS เนี่ย มันถึงได้มีความสำคัญกับชีวิตดิจิทัลของเรามากมายขนาดนี้ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปความสำคัญของ DNS ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่าหากไม่มี DNS การเข้าเว็บไซต์จะเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะเราจะต้องพิมพ์ IP address ของทุกเว็บที่เราอยากเข้า แค่ลองนึกภาพตามก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ DNS ก็คือกระดูกสันหลังของอินเทอร์เน็ตจริง ๆ 1. มันทำให้เว็บเป็นมิตรกับมนุษย์ทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย 2. มันสร้างโครงสร้างที่เป็นระเบียบ เป็นระบบที่น่าเชื่อถือ และก็ 3. มันไม่ได้นำทางแค่เว็บไซต์นะครับ แต่ยังนำทางบริการอื่น ๆ อย่างเช่นอีเมลด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตดิจิทัลของเราทุกวันนี้ มันเป็นไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับ DNS ก็คือสุดยอดนักแปลภาษา ระหว่างโลกของมนุษย์ กับโลกของเครื่องจักร ที่ทำงานแปลชื่อเป็นตัวเลขให้เราหลายพันล้านครั้งในทุกๆ วินาที ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ในโลกของเราที่มันซับซ้อนขึ้นทุกๆ วันแบบนี้ มันยังมีปัญหาการแปลภาษาที่ยิ่งใหญ่อะไรอีกบ้าง ที่รอให้เราเข้าไปแก้ไข ด้วยวิธีที่ชาญฉลาดแบบนี้ เรื่องต่อไปคือเรื่องอะไรกันนะ